วันนี้เราเรียนนวดเท้ากันนะคะครูอบรมไปแล้วว่าเท้ามันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเด็กๆเราจะตอบกันได้ไหมนะคะ เริ่มที่กันนะคะ เท้ามีทั้งหมดกี่ส่วนนะคะหนึ่งนะคะอ่ะน้องเบนเท้ามีกี่ส่วน
สี่ส่วนค่ะ
สี่ส่วนค่ะอ่ะส่วนที่หนึ่งคืออะไรคะ
นิ้วเท้าค่ะ
ส่วนที่หนึ่งคือนิ้วเท้านะคะ นิ้วเท้าคืออะไร
นิ้วเท้าคือจุด จุดสะท้อนหัว
คือหัวนะคะ เอาต่อมาค่ะ
เนินฝ่าเท้าค่ะ
ค่ะ คืออะไรคะ
จุดสะบักไหล่
อ่าเอาสะบักบาไหลนะคะ ต่อไปค่ะ
ฝ่าเท้าค่ะ
ฝ่าเท้านะคะ
คือตรงที่ไม่มีกระดูกค่ะ ฝ่าเท้าคือส่วนกลางค่ะ
ฝ่าเท้าที่ไม่มีกระดูกโอเคค่ะ อ่านะคะ น้องออยนะคะ ฝ่าเท้ามีแบ่งไหมคะ ฝ่าเท้ามีแบ่งไหมคะ
เหรอ
ฝ่าเท้ามีแบ่งไหมคะน้องออย
แบ่ง
มีค่ะ
ฝ่าเท้ามีแบ่งนะคะ แบ่งเป็นกี่ส่วนคะ
สี่ค่ะ
ตรงแนวของฝ่าเท้าอ่ะ ฝ่าเท้าแค่ฝ่าเท้านะคะ แค่ฝ่าเท้ามีแบ่งไหมคะ
สามค่ะ
สอง
มีแบ่งไหมคะ
สอง
สอง เออสองสอง
กี่ส่วนคะ
สอง
กี่ส่วนคะ สองส่วนนะคะ เอาค่ะ ส่วนที่หนึ่งคืออะไรคะ ส่วน
ฝ่าเท้าบนค่ะ
อ่า คืออะไรคะ
คือกระเพาะอาหารหัวใจม้าม
อ่า จะ อ่าอ่า ประมาณนะคะ ค่ะ ส่วนล่างค่ะ
อ่าเกี่ยวกับลำไส้ค่ะ
ค่ะ จะมีลำไส้อะไรบ้างคะ
อ่าลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
แล้วก็จะมีอีกอันนึงแซมหน่อยเดียว
ก็มี อะไรนะ
เส้นเท้า
จะมีอะไรคะ
ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
จะมีอะไรคะ แซมแซมอยู่ตรงนั้นนะคะ กลางคืนลุกบ่อยอ่ะ กลางคืนลุกบ่อยอะค่ะ
อ๋อ
กระเพาะปัสสาวะ
กระเพาะปัสสาวะค่ะ
อ่า โอเคค่ะ เก่งมากนะคะ อ่ะต่อนะคะ กลับมาที่ตรงนี้นะคะ กลับมาที่หามาหาน้องเบนอีกทีนึงนะคะ อ่า นะคะ น้องเบนมันสบาย คือมันอยู่ มันอยู่ตรงนี้มันสบายนะคะ น้องน้องเบนมันได้ของง่ายนะคะ ต่อมานะคะ ด้านข้างนะ ด้านข้างของเท้านะคะ ด้านข้างของเท้าตรงนี้นะคะ น้องเบนนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คืออะไร
กระดูกคอค่ะ
กระดูกคอนะคะ กระดูกคอนะ อยู่ที่ตรงนี้นะคะ กระดูกคอมีกี่ชิ้นคะ
เจ็ดชิ้นค่ะ
อ่ะกระดูกคอมีเจ็ดชิ้นนะคะ เอาต่อไปน้องแพรนะคะ ต่อมาเป็นกระดูกอะไรคะ
กระดูกหลัง
กระดูกหลังนะคะ กระดูกหลังนะคะ
สิบสองชิ้นค่ะ
สิบสองชิ้นค่ะ เอาต่อมานะคะ ต่อไปกระดูกอะไรคะ
กระดูกกระดูกเอวค่ะ
กระดูกเอวนะคะ ต่อมามีกี่ชิ้นคะ
ห้าชิ้น
ห้าชิ้น
มีห้าชิ้นนะคะ เอาต่อมานะคะ กระดูกอะไรคะต่อ
อ่ากระดูกกระเบนเหน็บ
กระเบนเหน็บนะคะ อ่ะกระเบนเหน็บนะ อ่ะ กระเบนเหน็บนะคะ มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
ห้าชิ้นค่ะ
ห้าชิ้นนะคะ เอาต่อเลยค่ะ กระดูกต่อไปค่ะ
ก้นกบ
เป็นกระดูกก้นกบ อู้เก่งทุกคนเลยอะ
จดไว้
ก็ยังดีไง อ่าโอเคนะคะ ต่อไปนะคะ น้องแพรนะคะ น้องแพรมาด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นจุดของอะไรคะ ตรงนี้ค่ะ
จุดกล่อง
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้
เสียง
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้
ทรวงอกค่ะ
เป็นอะไรคะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่
บ่า
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ด้านด้านที่ด้านฝ่าเท้าค่ะ ที่เป็นฝ่าเท้าอะค่ะ
ฝ่าเท้าจะไม่รู้ฝ่าเท้าจะไม่รู้
ฝ่าเท้าเห็นไหมคะข้างบนนั่นน่ะเห็นไหมคะ เห็นไหม
ฝ่าเท้าตรงไหน
ฝ่าเท้าตรงนี้ตรงนี้
ฝ่าเท้านั่นไงคะน่ะ เห็น เห็นฝ่าเท้าไหม
มองไม่เห็น
ช่วงท้องเหรอคะ
ฝ่าเท้าเป็นอะไรคะตรงนี้นะคะเนินนะคะตรงเนินนะคะเนินนะคะเนินฝ่าเท้าอะค่ะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่
อะไรเป็น
เนินฝ่าเท้าเป็นอะไร
นี่อะไรนะคะ
บาไหลไหม ซี่โครงหลังปะ
คอไหล่และ
เนินฝ่าเท้าเป็นอะไรคะ
บ่า
หลัง
บ่าไหล
ปอดแล้วก็
อ่าเป็นอะไรคะน้องแพรเป็นอะไร
ขั้วปอด
จุกมาไหล สะบักไหล
เป็นเป็นสะบักบาไหล
สะบัก
นะคะอ่าต่อมานะคะต่อมานะคุณยาย
ศอกค่ะ
คุณยายเป็นอะไรคะต่อมาตรงนี้ค่ะ
เป็นศอกค่ะ
เป็นตรงเป็นอันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นเอ่ออะไรนะด้านนอกอะ
อ่าเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ
เป็นข้อศอกค่ะข้อที่สองเป็นข้อศอก
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
หูชั้นใน
ตรงเนี้ยค่ะเป็นอะไรคะ
แขน
ค่ะ
เป็นอะไรคะ
ขั้วปอดเหรอคะ
เป็นอะไรคะ
กระบักกระดูกเหรอ
ไม่ใช่
เป็นอะไรคะ
แขน
หูชั้นใน
แข็งเหรอ
เป็นอะไรคะ
แขน
อ๋อเป็นแขน
กระดูกกระดูกข้างใน
เป็นแขนนะคะเป็นแขนเอาต่อมานะคะ
แขน
ไหน
เอาต่อมานะคะต่อมานะ
เป็นแขนก่อน
อ่ะน้องน้องน้องออยน้องออยตรงนี้เป็นอะไร ตรงเนี้ยตูนูเนี่ยตัวนูตูนูของของข้างบนเป็นอะไร
สามารถ
ของ
กระดูกกระดูกสะบักเหรอ
เอาหนึ่งนะ
ตูนูของข้างบนนี่เป็นอะไรตูนูของข้างบนเนี่ยเป็นอะไร
ไม่สาม
ไหล่ไหล่
ข้อศอก
เป็นอะไรคะ
ไหล่
ของข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยเป็นอะไรคะ ตรงเนี้ยค่ะอันเนี้ยค่ะอันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นอะไรข้างบนเนี่ยค่ะข้างบนนี่เป็นอะไรคะ
ตั้งไหนวะ
ข้างบนเนี่ย
ข้อศอกค่ะ
ข้างบนนี้
เป็นข้อศอก
ข้อศอกข้อศอก
นะคะ
อันทะ
เป็นอะไรคะ
โมเมนต์ข้างบน
เป็นนิ้วมาก
เป็นอะไรคะ
ใช่
ข้างบนค่ะข้างบนเนี่ยเป็นอะไร
นิ้วมือ
เป็นอะไรคะ
แขนไหมคะ
โป้งชี้กลางนิ้วก้อย
เป็นอะไรคะ
ใช่ไหม
นิ้วมือ
เป็นอะไร
นิ้วมือใช่ไหม
เป็นนิ้วใช่ไหมคะมีนิ้วอะไรบ้างนะคะนิ้วอะไรบ้าง
อืม
นิ้วอะไรคะ
เดี๋ยวโทษนะ
นิ้วอะไร
นิ้วโป้
โป้งชี้กลางนิ้วก้อย
นิ้วโป้งนิ้วอะไรอีก
นิ้วกลาง
อ่านิ้วโป้งนิ้วชี้
อันนี้ชี้นิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลาง
นิ้วกะ นิ้วกลางนิ้วนาง
นิ้วนิ้วนางนิ้วก้อย
นิ้วก้อยเอาต่อมาค่ะลูกสาวคนสวยข้างล่างเป็นอะไรคะ
ศอกค่ะ
เป็นศอกนะคะเอาคุณยายต่อมาค่ะ
อืม
เป็นอะไรคะ
เป็น อืม
เป็นอะไรคะ
เข่าค่ะ
เป็นเข่าโอเคนะคะเอาตัวนะเอาต่อนะคะ
ยังไม่
อ่ะทีนี้มาทางนี้มาทางน้องเบนนะคะมาทางน้องเบนนะนะคะ มาทางน้องเบนนะคะอ่ะน้องเบนนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรคะ
รายละเอียดเยอะจัง
ตรงนี้นะคะ
หูชั้นใน
ตรงนี้เป็นอะไร
ไม่ไม่
หลอดลม
เป็นอะไร
กล่องเสียง
ฟังเสียงหลอดลมแก้นอนกรนนะคะต่อมาคุณแม่ค่ะ
ทรวงอก
คุณแม่เป็นอันนี้เป็นทรวงอกนะคะเอาคุณลูกอันนี้
โอเคไหน
เราอะไรเนาะ
ทรวงอกค่ะ
ทรวงอกค่ะเอาต่อมาค่ะจัดมินค่ะ
อะไร
จัดมินคะ
นี่นี่
จับไม่ทัน
นี่นี่
จัดมินคะ
นี่
ค่ะ
ถาม
จัดมิน
หู หูชั้นในค่ะ
อะไรวะ
หูชั้นในหรือระบบประสาท
เออเดี๋ยวระบบประสาท
เดี๋ยวไป
หรือระบบประสาทนะคะ
เขียนอะไร
โอเคนะคะต่อมานะคะน้องออยน้องออยตรงนี้เป็นอะไร
เอ้ย
ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นอะไรคะ
แป๊บนึงนะคะไปดู
ประสาท
เป็นอะไรคะตรงนี้เป็นอะไรคะแสนล้านค่ะตรงนี้เป็นอะไรคะ
สมองอัส่วนไอ้สัต
อันนี้เป็นอะไรตรงนี้
เป็น
หน้าผากค่ะ
เป็นนะโอ้อะเป็นอะไรน้องออยเป็นอะไร
หน้าผากหน้าผากหน้าผาก
อ๋อ หน้าผาก
อ่ะเป็นนะ
เอ้ยอย่าเพิ่ง
หนูจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ใช่
หน้าผากหน้าผาก
เออ
โอเค
พี่ก็จำไม่ได้แล้วเนาะหลายคนเยอะ
อ่านะคะต่อมานะคะ เป็นหน้าผากน้องออยถูกไปแล้วนะหน้าผากแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จุดสะท้อนของอะไรครูจบแค่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยอะไร
ตรงนี้เป็นอะไร
ใบหน้าใบหน้า
ตรงนี้เป็นอะไร
ใบหน้านะแก้มแก้ม
ไอ้
แก้มใส
แก้มใส
โอเค เก่ง
ช่องท้อง
อ่ะ จุดอะไรคะ
อ๋อ ส่วนรวมประสาทห้องท้อง
จุดศูนย์ประสาทช่องท้องใช่ไหมคะ เอาต่อมานะคะ จุดศูนย์ประสาทช่องท้องอยู่ตรงไหนคะ
ระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางตรง
อยู่ใต้กระดูกพอดีใช่ไหมคะ อยู่ใต้กระดูกพอดีเลยนะคะอ่ะคุณ คุณแม่นะคะ คุณแม่คะ ในกรณีที่เรามีปัญหานะคะ ท้องผูก เราจะต้องนวดจุดไหนนะคะเอาจุดที่หนึ่งคืออะไรท้องผูกนะคะ
ท้องผูกก็
จุดที่หนึ่ง
เอ่อจุดศูนย์รวมประสาทช่องท้อง
แต่ว่าเราไม่ได้
อ่าโอเคนะคะโอเค
แล้วก็กระเพาะ
โอเคนะคะ
ไม่ทัน ไม่ทัน
จุดที่สองนะคะ จุดที่สอง จุดที่สองค่ะ
เนี่ย
ท้องผูกค่ะ จุดที่สอง
จุดกระเพาะอาหารค่ะ
จุดกระเพาะอาหารนะคะอ่ะจุดที่สามค่ะ
ลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่ขาลงนะคะลำไส้ใหญ่ขาลงนะคะอ่านะคะ น้องแพนนะคะ ในกรณีที่ท้องเสียนวดยังไง เราจะนวดจุดไหนที่จะทำให้ให้แบบว่าท้องที่มันกำลังถ่ายอยู่น่ะ มันจะหยุดถ่ายได้นะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่หนึ่งค่ะ เมื่อกี้ในท้องผูก
ที่เขียนไว้ เขียนอหยัง
นะคะ จุดที่หนึ่งจุดอะไรคะ
เสียงมันไม่ใช่อะไร
จุดที่หนึ่งจุดอะไรคะ
ไม่รู้แต่ตรงช่วงนี้พี่พี่
ท้องเสียก่อนนี่แหละ
จุดไหนคะจุดจุดที่หนึ่งอะไรคะ
จดไม่ทันอยู่เลย
หนูหนูก็จดว่าท้องเสีย
อืม
จุดที่หนึ่งค่ะ จุดอะไรคะ
จุดรวม
กระเพาะอาหารนะ
จุดอะไรคะ
อืม
ประสาท
ไม่ใช่ประสาท
จุดอะไรคะ
กระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่
ท้อง
อ่ะจุดอะไรคะ
ลำไส้เล็ก
จุดอะไรคะครูขอแค่จุดเดียวก่อนค่ะ
อันเดียว อันเดียว
จุดที่หนึ่งอะไรคะ
อันนี้ไม่รู้หรอก
กระเพาะอาหาร
อ่ะกระเพาะอาหารนะคะหนึ่งแล้วนะเขาบอกเขาตอบกระเพาะอาหารนะคะอ่ะจุดที่สองค่ะ
ลำไส้ขาลงหรือเปล่าคะ
ลำไส้ขาลงโอเคค่ะ
เพราะว่าตรงนี้จดไม่ทัน
จุดจุดที่สามอะไรคะ จุดที่สามเลยอีกจุดหนึ่ง
อันนี้อะไรเหรอ
ส่วนรวม
เลยอีกจุดหนึ่ง
ส่วนรวม
เลยอีกจุดหนึ่ง
ลำไส้ขาลง
อีกจุดที่เขาตอบไปแล้ว
ส่วนรวมประสาทท้อง
ศูนย์รวมประสาทช่องท้องปะ
จุดอะไรคะ
ใช่
ศูนย์รวมประสาทช่องท้อง
ส่วนรวมประสาทช่องท้อง
จุดเรือไปสายช่างท้อง
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ก็ไม่รู้มันมี
ใช่เหรอ
ใช่
ก็
ลำไส้ขา
ไหมคะใช่ไหม
มีสามอย่าง
ลงกับประสาทช่องท้อง
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
น่าจะใช่อ่ะ
ใช่เลยใช่เลยตอบใช่ตอบ
อ่าใช่โอเคนะคะในกรณีที่เรามีปัญหาเดี๋ยวนะฟังดีๆฟังก่อนนะครูพูดจนคุณเหนื่อยเนาะ
ท้อง ท้องผูก
เป็นยัง
ทั้งท้องผูกและท้องเสีย
กดอันเดียวกัน
นวดจุดเดียวกัน
อ่า
นะคะ มีจุดอะไรบ้าง
ศูนย์รวมประสาทช่องท้อง
จุดที่หนึ่งอะไรนะ
ส่วนรวมช่อง
ศูนย์รวมประสาทช่องท้อง
เออแล้วก็
ท้อง
นะคะจุดที่สอง
เขียนกัน
กระเพาะ
กระเพาะอาหาร
อาหาร
นี่ไง
จุดที่สาม
ลำไส้ขาลง
ขาลง
จำไว้นะ ถ้าในกรณีที่เราไม่มียาจะกินแล้วอ่ะเราไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ย
ที่ แซวมาว่าท้องเสียกับท้องผูกก็คือหนึ่งหนึ่งหกเก้า
จำจุดพวกนี้ไว้มันจะช่วยคุณได้ อันนี้เราเอาใช้จริงมาแล้วนะคะ ช่วงที่ครูไปเรียนกดจุดสะท้อนเท้าเนี่ย
เตรียมกดหนึ่งหนึ่งหกเก้าใช่ หนึ่งหกเก้า
นะคะ ต่อมานะคะ โอเคนะคะ ในกรณีที่คุณแม่นะคะ ถึงไหนแล้วถึงเออถึงน้องเนี่ยเนาะ ในกรณีที่เราปวดสะบัก เราจะต้องนวดตรงไหนปวดสะบักเนี่ย
ตรงไหนวะ
ลูกค้าบอกว่าเธออย่ามาจับสะบักฉันนะแต่เธอต้องนวดเท้าฉันอะไร
หกหนึ่งหนึ่งเก้า
ตรงไหนวะตรงเนี้ย
อย่างเงี้ย ตรงไหนคะ
ไม่ใช่
เนินเนินฝ่าเท้าใช่ไหม
ฝ่าเท้า
อ่าโอเคนะคะนี่แก้ปวดสะบักเนินฝ่าเท้านะคะ เอาคุณแม่นะคะ ในกรณีที่ปวดแขนคุณแม่ ลูกค้าไม่ให้จับตัวเขาเลยนะ แต่เขาให้จับเท้าได้อย่างเดียวนะคะ ปวดแขน ปวดแขน
ตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ
อ่าโอเคนะคะ ข้างๆเท้านะ ปวดแขนนะคะ เอามาทางนี้นะคะ อ่ะน้องเบนนะคะ ในกรณีที่นะคะ ลูกค้านะคะ ปวดนิ้วค่ะ ลูกค้าบอกว่าลูกค้าปวดนิ้ว
ตอนนี้ไปจดไม่ทันเห็นไหมพอจะมาถึงเรา
ปวดนิ้วนิ้วชาหมอนวดนิ้วชาแต่ฉันไม่ให้เธอจับมือฉันนะคะ เธอจะต้องนวดเท้าฉันนี่แหละจะนวดจุดไหนคะ
ปลายจ้ะปลายจ้ะปลายปลายเลยจ้ะ
นะคะ มือชา
ตรงนี้
มือชาค่ะ
ใช่เหรอ
เราจะมาไม่ทัน
มือชา
ใครได้จดมั้งคะ
มือชาค่ะ มือชา
ชา
มือชาตรงไหนคะ
อ๋อ
ตรงนี้ใช่ไหม
มือชา
ตุนุเหรอตุนุ
มือชา
ตุนุ
ตุนุตุนุ
ตุนุ
โอ้ย
ตุนุ
มือชา
จดไปขาเลย
ตุนุจริงเห
นี่ไง
มือช
รอ
นี่ดิ
า เร็ว มือชาตรงไหนคะ
ตุนู ตุนุ
ตรงตู้
ค่ะ ตุนุ ลืมลืม
ตู้นู้นนะอยู่บนหรืออยู่ล่าง
บนค่ะ
นี่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่บนหรืออยู่ล่าง
บนตุนุ
นี่ค่ะ
บน
บน
อยู่บน
บน
บนตุนุ
นะคะ
บนค่ะ
อ่ะอยู่บนตู้นู้นนะคะ
บนตุนุ
เออ
ต่อไปตาเราเรา
ต่อไปนะคะ ในกรณีที่ปวดศอกค่ะ คุณแม่ปวดศอกค่ะ
ใต้ตุนุ
ฮะ
ใช่ใช่ ฝาทับ
ได้ตัวนู้นนะคะ โอเค โอเคนะคะ
เออ
เอาต่อมานะคะ เอาน้องแพรนะคะ ปวดเข่าค่ะ
นี่คือพวกเราจะช่วย
ปวดเข่านะคะ ปวดเข่า ปวดเข่าค่ะ
ยกขาเลย
ช่องเว้า
ยก ยกขาแล้วก็สี่ให้เพิ่นเบิง
ตรงเว้าเท้าด้านข้าง
เออ
ตรงเว้าเท้าด้าน
ปวดเข่าโอเคนะคะ โอเคนะคะ อยู่อยู่ด้านนอกนะคะ ตรงตรง
บ่รู้ว่าจะตอบ
ต่ำลงไปต่ำจากตัวนู้นลงไปจะมีเว้าเว้าอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ โอเคนะคะ ต่อมานะคะเอาเจแจสมินนะคะ ลูกค้าบอกว่าทำไมตรงทำไมเอ่อตรงเนี้ยเจ็บจังเลยเนี่ยนะคะ ตรงด้านในเนี่ยนะคะ ตรงด้านในนี้ทำไมเจ็บจังเลยเขาเป็นอะไร
อ่า
นะคะ
อัณฑะรังไข่
เขาเป็นตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยค่ะ ด้านในนะคะด้านใน
มดลูกมดลูกค่ะ
ใช่หมดลูก
มดลูกด้านมดลูกด้านในถ้าด้านนอกนี่เป็นปีกมดลูก
เป็นอะไรคะ
ปีก
ถามไอตอบเฉพาะถามค่ะ
อ๋อข้างใน
นะคะเฉพาะถามด้านในอันตรงเนี้ยค่ะ อันนี้คืออะไรอุ้ยทำไมเจ็บจังเลยหมอ
มดลูก มดลูก
มดลูกค่ะ
ตรงนี้เป็นมดลูกนะคะเอาต่อมานะคะเอาเอาคุณหมอนะคะ
ค่ะ
ต่อมานะ คุณหมอ คุณหมอออยนะคะทำไมเจ็บจังเลยตรงเนี้ยค่ะทำไมเจ็บจังเลยนะคะ เป็นอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ดิฉันเป็นอะไรคะ
ปีก
องค์รวม
ปีกอะ
ปีก
โอ้ทางนั้น
ปีกมะลูก
มดลูก
ปีก
ปีกมดลูก
ปีมดลูก โอเคนะคะ
ค่ะ
ปีกมะลูก
ใช่ใช่
ด้านนอกปีกมดลูก ปีกมดลูก
เออได้ด้านนอกปีก
ด้านนี้ปีกมดลูก
อ่ะโอเคนะคะ
ใช่
ด้านในนะมดลูก
ต่อมานะคะ
ใช่
ในกรณีที่เราจะซ่อมแซมแบบว่าทั้งมดลูกทั้งปีกมดลูกให้เขาเนี่ยจะซ่อมตรงไหนได้
ส้นเท้า
จุดที่หนึ่ง
นวดส้นเท้า
นะคะ
อ๋อ
นวดส้นเท้าใต้ส้นเท้า
ข้างนอกก่อนแล้ว
ตรงไหนคะ
ตรงนี้แล้วก็องค์รวม
เออ
วงรวม
อ่ะโอเค
มันก็
นะคะ เอาคุณแม่นะคะ เอาคุณแม่เพิ่มเติมให้อีกมีอีกจุดหนึ่งมันจะมีทั้งหมดสี่จุดนะคะ
สมอง
อ๋อ ตรงใต้
สมอง
ตรงไหนคะคุณแม่
สมอง
ตรง
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
ต่อมใต้สมองตรงนั้นนะคะ ในกรณีที่มีปัญหานะคะ ในกรณีที่เขาแบบมีปัญหามดลูกเลยอย่างเงี้ย ในกรณีเขาบอกเขาบอกไปหาหมอไหนก็ไม่หายเลยอะไรประมาณนี้ อ่ะไหนลองนวดดูก็ได้นะคะ
ไม่โทษ
นี่ก็ผิดเหมือนกัน
อ่าโอเคนะคะ เรายังเหลืออะไรอีกนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะ ในกรณีที่เขามาเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยหมอ น้องเบนถึงน้องเบนแล้วใช่ไหมนะคะ คุณหมอคะ คุณหมอคะเนี่ย พอดีไอ้ดิฉันมีปัญหานอนกรนค่ะ นอนเสียงดังมากเลยสามีอยากจะกระทืบยันแบบยันลงจากเตียงค่ะ คุณหมอช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะจะนวดจุดไหนคะ นอนกรนค่ะ
ลองนิ้วโป้ง
นอนกรนค่ะ
ลองนิ้วโป้ง
ร่องนิ้วโป้งค่ะ
อ่ะลองนิ้วโป้งนะคะ ต่อมานะคะ นะคะ เอาคุณแม่นะคะ นะคะ ลูกค้าว่าไม่เนี่ยคุณหมอดิฉันแบบเหมือนคำดูเจอก้อนที่หน้าอกดิฉันจะต้องนวดตรงไหนเนี่ย มันจะได้สลายไปได้นะคะ
นิ้ว ระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนาง
นิ้วกลางนิ้วนางแล้วมีนิ้วไหนอีกไหม มีร่องไหนอีก
ไม่มีอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีค่ะ
เป็นร่องร่องไหนคะร่องไหน
นิ้ว
นิ้วชี้กับนิ้ว
นิ้วชี้นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนาง
นิ้วนางโอเคนะคะ
สองร่อง
อ่ะนะคะ น้องแพรนะคะ ดิฉันมีความรู้สึกดิฉันเหมือนเหมือนจะเป็นโรคประสาทอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นประสาท
ดิฉันจะต้องนวดเน้นจุดไหนคะ
ร่องนิ้วก้อยค่ะ
ร่องนิ้วก้อย โอเค
ของทวารประสาท
อ่ะร่องร่องนิ้วก้อยนะคะ
ของเทวประสาท ที่ร่องประสาทนี่จำได้ไหม
เออ ลองเออจำเออจำได้แม่นนะคะ เอาต่อมาค่ะเจ๊จัสมินคะ
ค่ะ
ดิฉันมีอาการแบบว่าแน่นจุกอกนะคะ ช่วยเน้นตรงไอ้เน้นจุกแน่นจุกให้ฉันหน่อยนะคะ
นี่นี่นี่
เนี่ยดิฉันแน่นจุกอกค่ะเน้นให้ฉันนิดนึงค่ะ
หลังเท้าน่ะ ตรงกลางอ่ะ
หลังเท้าค่ะ
อ่ะหลังเท้าตรงหลังเท้านี่นะคะ จะเป็นในเรื่องของแน่นจุกจุกคอหอยหายใจไม่เต็มปอดนะคะ ต่อมานะคะอ่ะต่อมานะคะ คุณหมอออยนะคะ ไอช่วยช่วยระระบายน้ำเหลืองให้ดิฉันหน่อยค่ะ น้ำเหลืองช่องท้องนะคะ
ชีพจร
พี่จอนหลังเท้า
อ่าชีพจรหลังเท้า
ชีพจร นี่ตรงนี้
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ จบยังหมดแล้วยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ <laughs>